สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณสาวๆเอาแบบสั้นๆ ตรงๆกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู 10 เคล็ดลับที่ทำให้แฟนรัก แฟนหลงนำเอามาฝากคุณสาวๆกัน คุณสามารถทำกันได้ง่าย ๆ เลยครับ ส่วนจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่ 1 อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง ยังไงยังไงหน้าตาและร่างกายของคุณทั้งคู่ก็ย่อมต้องมีวันเสื่อมสภาพครับ แต่ทักษะความสามารถยิ่งมีมาก มันก็จะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต และรางวัลสำหรับคนที่พัฒนาตนเอง ขยันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มักจะได้รับโอกาสดีๆ ในชีวิตอย่างคาดไม่ถึงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะตั้งใจศึกษาหรือพัฒนางานที่ทำอยู่ มักเป็นคาถาชั้นดี ที่ทำให้คนรักสัมผัสได้ถึงความรับผิดชอบที่เขามีเสน่ห์ของคนเอาการเอางาน มีเป้าหมาย และไม่หยุดพัฒนาตัวเอง หรืออาจจะล้มเหลวบ้าง แต่ก็ไม่ท้อ กรณีที่ไม่หักโหม จนมีเวลาให้แฟนน้อยลงกว่าเดิม แต่ก็ยังรู้จักการแบ่งเวลาได้ดี คนประเภทนี้แหละที่แฟนมักจะหวงมากที่สุดครับ ข้อที่ 2 ยังตื่นเต้นดีและมีอารมณ์ขัน ความรู้สึกประเภทเฉยๆ เหมือนสวรรค์ไม่ได้ประทานต่อมความรู้สึกมาให้ มักจะทำให้ชีวิตคู่ขาดสีสันจากความรู้สึกตื่นเต้น นานวันก็จะเปลี่ยนมาเป็นเฉยๆ มักจะเป็นบ่อนทำลายความสัมพันธ์ได้แบบไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณลองคิดในมุมกลับกันดูบ้าง กรณีทำกิจกรรมอะไรกับเขาแล้ว มีเสียงหัวเราะควบคู่ ชูอารมณ์ขันนำหน้า ลองเล่นมุกรับมุกกับคนรักอยู่ไม่ขาด ทำตัวเองให้ตื่นเต้น หรือหาอะไรเล่น เน้นทำกิจกรรมใหม่ๆ ร่วมกัน นั่นคือยาที่ถนอมความสัมพันธ์ชั้นดีเลยล่ะครับ ข้อที่ 3 รางวัลของการถูกแอบมอง คุณลองลอบมองเธอตอนที่เผลอดูบ้างสิครับ ความรู้สึกจะเหมือนว่าคุณได้ตกหลุมรักเธอใหม่อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เธอกำลังนั่งอยู่หน้าคอม หรือดูโทรทัศน์ จงทำตัวนิ่งๆ เงียบๆ แล้วชำเลืองมอง จนเธอจับได้ ก็ไม่มีอะไรยากครับ คุณก็แค่ยิ้มกลับไปอย่างง่ายๆ เท่านั้น แล้วถ้าขืนเธอยังถามว่ายิ้มทำไม คุณต้องตอบกลับไปว่า แค่รู้สึกว่าเวลามองจากด้านข้าง คุณก็ดูดีไปอีกแบบนะ รู้ตัวไหม เท่านั้นแหละครับ อาการงงของเธอก็จะเปลี่ยนมาเป็นยิ้มแก้มปริจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี่แหละครับ ข้อที่ 4 ของฝากที่คาดไม่ถึง โบราณกล่าวไว้ว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากถูกเซอร์ไพรส์ดังนั้นเวลาไปไหนมาไหนคุณก็จงซื้อของติดไม้ติดมือมาฝากเธอบ้างถ้าเป็นของใช้ประจำวันก็จะยิ่งทำให้เธอนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาหรือแม้จะเป็นของกินอีกฝ่ายก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังมีตัวตนและคิดถึงกันอยู่เสมอครับ ข้อที่ 5 ข้อดีของคุณอยู่ตรงไหน ลองนึกดูว่าอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายพูดถึงตัวคุณมากที่สุดเป็นสิ่งที่สังเกตได้ไม่ยากและส่งผลดีต่อความสัมพันธ์แสดงว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันค่อนข้างชัดเจนจนอีกฝ่ายรู้สึกได้ว่านี่แหละคือข้อที่ดีของคุณจริงๆหรือเป็นคุณสมบัติที่อีกฝ่ายไม่มีเพราะเวลาห่างกันแล้วจะทำให้อีกฝ่ายนึกถึงคุณขึ้นมาตะหงิดตะหงิดทันทีทันใดในทำนองที่ว่าถ้ามีเขาอยู่ด้วยในตอนนี้อะไรอะไรก็คงจะดีและคงจะง่ายกว่านี้เยอะนะหากสิ่งนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วคุณก็จงรักษาไว้และหาทางเพิ่มข้อดีของตัวเองให้มากขึ้นจะทำให้อีกฝ่ายยังนึกถึงคุณอยู่ทุกเวลาครับ ข้อที่ 6 คนอารมณ์เย็นมักเป็นคนน่ารัก ยุคนี้อะไรอะไรก็เหมือนจะรวดเร็วไปเสียหมดทำให้หลายคนติดนิสัยรอช้าไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตเร็วไม่ทันใจก็จะหงุดหงิดทำงานไม่ถูกใจก็จะเปลี่ยนที่ทำงานโทรศัพท์พังก็รีบซื้อใหม่ทันทีคบเพื่อนไม่ถูกใจก็ unfriend จนคุณไม่มีทักษะในการซ่อมซึ่งมันสำคัญเทียบเท่ากับการสร้างความสัมพันธ์คุณจะด่วนตัดสินใจและมักทำอะไรวู่วามอยู่เสมอคนใจเย็นจึงนับเป็นของแพงในโลกอนาคตที่นับวันจะหาได้ยากถ้าคุณหรือแฟนมีคุณสมบัตินี้จงรักษาเอาไว้เท่าชีวิตเพราะสิ่งนี้ย่อมมีค่ามากกว่าราคาทองคำในอนาคตอีกนะครับ ข้อที่ 7 รางวัลของการดูแลตัวเอง อย่างแรกเลยคนรักจะได้ไม่มองคนอื่นหรือไม่ก็มองน้อยลงหรือถ้าพูดกันตรงๆรูปลักษณ์ภายนอกก็บ่งบอกวินัยการกินและการใช้ชีวิตได้เมื่อคุณใส่ใจดูแลตัวเองเป็นอย่างดีมาตรฐานนี้ก็อาจการันตีได้ว่าเขาน่าจะได้รับการดูแล take care ที่ดีจากคุณไม่ต่างกันอนาคตก็คงจะไม่ปล่อยปละละเลยแม้จะชวนกันไปกินไปเที่ยวไหนต่อไหนคุณก็ยังมีวินัยรักษารูปร่างจนอีกฝ่ายยังแอบภูมิใจอยู่เลยครับ ข้อที่ 8 พูดดีๆกับแฟนแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอีกฝ่ายต้องเผชิญชะตากรรมอะไรมาบ้างในวันนี้ อย่างเช่นโดนเจ้านายต่อว่า หรือกว่าจะหาที่จอดรถได้ ทางที่ดี คุณควรพูดจาเพราะๆกับแฟนจนติดเป็นนิสัยจะดีที่สุดครับ แม้คุณทั้งคู่จะสนิทกันมากแค่ไหน ก็อย่าได้เริ่มต้นด้วยบทสนทนาที่ยียวนกวนอารมณ์ เพื่อหวังให้อีกฝ่ายขำ บางทีเขาอาจจะยังไม่พร้อมขำไปกับคุณด้วยก็ได้ เดี๋ยวจะซวยไม่รู้ตัวเมื่อเจอหน้ากันจงยื่นน้ำเย็นให้ด้วยการทักทายดีๆ แล้วบรรยากาศดีๆ ก็จะตามมาครับ ข้อที่ 9 พลังแห่งการสัมผัส นอกจากจะแสดงถึงระดับความใกล้ชิดแล้ว นักจิตแพทย์ชื่อดังยังกล่าวว่าออกซิโตซินที่ถูกเรียกว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความรักจะเพิ่มระดับในกระแสเลือดเมื่อเราสัมผัสหรือกอดกัน เรียกได้ว่าเป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทในการสร้างความรักสร้างความอบอุ่น ซึ่งจะแตกต่างไปจากการมีเซ็กครับ ข้อที่ 10 ชมคนรักต่อหน้าคนอื่น ขณะชมกัน2ต่อ2บางทีคุณก็ยังแอบรู้สึกเขิน แล้วถ้ายิ่งชมคนรักต่อหน้าคนหมู่มาก ก็ยิ่งดีไปกันใหญ่ครับ อีกฝ่ายจะยิ่งรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ว่าสิ่งที่ทำมามีคนสังเกตเห็น แถมมีคนร่วมรับรู้เป็นพยาน แม้จะปฏิเสธไปตามความเขินอาย และก็ไม่ใช่ว่าข้อเสียจะไม่มีนะครับทว่าสิ่งนี้เก็บไว้เคลียร์กัน2ต่อ2ได้ แต่ว่าข้อดีของอีกฝ่ายบอกต่อหน้าคนอื่นไปเถอะครับ สิ่งนี้จะช่วยสร้างสีสันยกระดับความสัมพันธ์ แถมคนรักยังมองคุณว่าไม่ขี้เหนียวแม้กระทั่งคำชื่นชมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 10 เคล็ดลับทำให้แฟนรักแฟนหลงจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคุณหนุ่มสาวคู่ไหนทำได้ตามที่บอกไปนั้น ก็จะสามารถทำให้ความรักของคู่คุณ อยู่กันอย่างมีความสุขได้ยืนยาวมากขึ้นตลอดไปครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ